สาวนาตาลีเผยมุมน่ารักของพี่อาชิค่ะ เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพที่เห็นแล้วอบอุ่นจริงๆค่ะ เมื่อนาตาลีเจียรวนนท์ภรรยาของนักแสดงหนุ่มฟลุคเกริกพลค่ะ ล่าสุดได้มีการออกมาโพสต์ภาพอวยพรวันเกิดน้องอาชินะคะลูกชายของฟลุคและโบชยาดา ซึ่งงานนี้ต้องบอกว่าอบอุ่นจริงๆล่ะค่ะ โดยเขียนข้อความอวยพรวันคล้ายวันเกิดปีที่ สิบเก้า นี้ บอกว่า Happy Birthday พร้อมแท็กหาเด็กในอาชีว่า Time Does Fly จาก หก ขวบถึง สิบเก้า ได้เห็นการเจริญเติบโตจากวันที่เป็นเด็กน้อยจนวันนี้เป็นหนุ่มเต็มตัวแล้ว บอกได้เลยว่าดีใจที่อยู่ครอบครัวเดียวกับอาชิ ภูมิใจแทนพ่อแม่ของอาชิมาก และเบบีนาตาชาโชคดีจริงๆ ที่มีพี่ชายที่สวีทน่ารัก สุภาพจิตใจดีแบบนี้ ขอให้อาชิเป็นคนดีมีความสุขและเป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ต่อไปนะครับ Love you always ซึ่งในโพสต์นี้นะคะก็เป็นการรวบรวมภาพระหว่างนาตาลีและน้องอาชิ ตลอดระยะเวลาที่รู้จักกันมานานนับ สิบ ปี พร้อมเขียนแคปชั่นด้วยแหละค่ะ หลังจากที่เธอได้โพสต์ภาพลงไปก็มีแฟนคลับหลายๆคนแห่เข้ามาอวยพรวันเกิดให้น้องอาชิมากมาย ด้านคุณแม่น้องอาชิอย่างโบชยาดาเอง ก็ยังเข้ามาคอมเมนต์เลยบอกว่า Thank you for your love ค่ะพร้อมกับล่าสุดนาตาลีก็ตอบกลับเป็นอีโมจิรูปหัวใจ ล่าสุดนี้ค่ะน้องอาชิเดินทางไปหานาตาชาที่ลอสแองเจลิส นาตาลีต้อนรับแสนอบอุ่น พร้อมเก็บเก็บภาพมาฝากให้ได้เห็นกันจะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ